โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่โจผมหาย พี่โจผมหายผมพี่โจ
ผมหายอะไรพี่ใส่หมวกพี่ใส่หมวก
มาคนหัวโล้นเลย
ไอ้เหี้ยมึงติโหลในสัตว์
ไอ้ผู้ไรเฮ้ยไอ้หนู
428ครับคุยกับพี่เกียร์เลย428ครับ
หลวงพี่
อะไรหนู ขู่น้องผมเหรอ
ผมหนูไม่ได้ขู่หนูแค่ทำจริงพี่
อ้าวไอ้นี่
ขอโทษนะแต่คุณอะ ลงมาไหว้น้องผมเดี๋ยวนี้เลย
ไหว้ไปแล้วค่ะ
เบญจังครับประดิษฐ์
ไหว้อีกตอนนี้เพราะน้องผมไม่พอใจ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อันนี้ขอพูดก่อนนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
ถ้าผมไหว้มันอีกรอบนึงคืนนี้มันนอนคนเดียวแล้วนะ
เทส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 
ไอ้เทส
กูไม่เคยสอนให้มึงกลัวเทส
มึงนอนคนเดียวมาตลอดไอ้น้อง
เบ่งเสียงออกไป
ไอ้เหี้ยวันนี้กูนอนบ้านพี่เกียร์
เออเอาดิ มึงไหว้เดี๋ยวนี้เทสพูด
มึงไหว้เดี๋ยวนี้
เทสเสียง
แข็งคอแข็งแข็งไอ้เทส
มึงไหว้เดี๋ยวนี้
ดีมาก
คืนนี้นอนคนเดียวนะเธอ
เทส
พูดดิ
เอ้ยเสียงเป็นที่อะไรอ่ะ
เมึงพูดอย่างนี้ไอ้เทส
เสียงเป็นที่อะไรอ่ะ
กูนอนได้
เอาดิ
พูดแล้วนะ
เทสอีก
มึงไม่ได้ยินเหรอที่กูพูดเอ้ยไปไหน
ไปไหน
นี่บอกว่ามึงไม่ได้ยินเหรอกูว่าพูดชัดแล้วนะ
ไม่ได้ยินเหรอพูดชัดแล้วนะ อย่าให้ต้องมีอารมณ์
กราบเดี๋ยวนี้เบญจังครับประดิษฐ์
กราบเดี๋ยวนี้ เบญจัง
ไม่เธอลองก็ได้เธอแบบว่าก็ระหว่างเธอจะกราบ เธอจะกราบเขาหรือจะให้เขากราบเธอเลือกเอา
ให้เธอกราบเขาไอ้เทสพูดไป
ให้เธอกราบเขา
แต่ถ้าเกิดเขากราบเธอไปปุ๊บ เธอน่าจะรู้ปัญหาหลังจากนี้นะ
แล้วกูเคยกลัวมึงเหรอ
มันน่าจะลืม
เฮ้ยอะไร
ไอ้เทส
แล้วเขากลัวเธอเหรอ
อ้าวก็แล้วแต่อะถ้าไม่กลัวก็ไม่เป็นไรไม่ต้องทำแต่ถ้ากลัวก็ลงไปแค่นั้น
ไอ้เทส
ลงไปไหนครับ
ลงไปไหนเฮ้ย
เนี่ย
โอ้คุณผู้หญิงจะให้น้องมาใส่สูททำอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ย
มันเคยทำแล้ว
ไม่ได้ไอ้เทสถ้ามึงทำอีกนะไอ้สัตว์มึงโดน ทั้งคู่
กูไม่เคยสอนให้มึงกลัวเมียนะไอ้เหี้ย
รอบนั้นเขาเรียกว่าทักทาย
แล้วรอบเนี้ย
รอบนี้มึงต้องกราบกูพูดไป
แล้วถ้าเขาไม่ทำ
รอบนี้เธอกลับโอเค
แล้วถ้าเขาไม่ทำ
มึงมีปัญหาแน่เทสพูดไป
เดี๋ยวรอบนี้ก่อนนะ
เฮ้ยเทสเสียงเป็นที่อะไรอ่ะ
ฮะอะไรนะ
ไอ้เทสอย่าแบว
อย่าอ้อนวอนดิเสียงอย่าอ้อนวอนดิ
เออ
ปืนก็มีแล้วนี่
หืม
กราบ
ไม่ทำได้ไหม
ไม่ได้
เขาทำให้แล้วคืนนี้ตามนั้นนะตามที่เราคุยกันไว้นะ
เอางี้เทสมึงถามเขาที่บอกว่าทำให้อ่ะทำให้ทุกคืนหรือเปล่า
ไม่พี่กราบพี่เกียร์
ค่ะพี่ไม่ใช่ไอ้นี่
อ๋อ
พี่เกียร์พี่ก็คิดไปไกลเลยพี่เลิฟอันนี้กราบพี่
ทำให้ทุกคืนหรือเปล่า
ไม่มีคำว่ากอดไม่มีก่อนนอนไม่มีฝันดีไม่มีรักนะ
เออไป
แค่วันเดียวเองมึงไม่ตายหรอกเว้ยเทส
มันจะแค่วันเดียวจริงหรอ
เฮ้ยเสียงโอ้ตายเลย
ไอ้เทส
ขอโทษนะเสียงกลัวเมียมาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เทส
เสียงตัวไม่สู้มาเลยอ่ะ
น้อง
ครับพี่
ได้ยินละเกียวมีเกาะขายไหม
มึงใส่สูตรอยู่ไอ้เทสถ้ามึงถอดสูตรอ่ะ
มึงเอางี้มึงเคยเห็นพี่เชษ
เทสมึงตอบเลยเทสมึงตอบเลย
มึงเคยเห็นพี่เชษเขากลัวผู้หญิงไหมเทสมึงเอาแค่นี้เลย
กลับเขา
เกียวไม่ยินเสียงแล้วว่า
โอเคนะตามนั้นนะเขากราบตกลงกันที่นั่นนะ
ไม่มีใครตกลงอะไรกันทั้งนั้นแหละ
เอ้าเขาพูดแล้วไงถ้าเขากราบเธอเธอก็นอนคนเดียวคืนนี้
อย่า MG
อย่าบอกไป
ไม่ได้ MG ก็ปกติ
IC ก็คือ IC
ที่นี่มันไม่มีนอนมึงบอกไป
จะให้เรียกว่าไอ้สัตว์
เกียร์
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอโอเคน้องโอเค
ช็อตไหลเมื่อกี้ได้ช็อตไหลอะ
มันไหลอะดิ
ไอ้ที่นี่จะไหลไปตาม
อันนั้นหัวน่าจะแตกอ่ะ
ดูดิเฮ้ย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 พูดอะไรอ่ะว้ายชัดเจนในการกระทำ
แน่จริงมึงก็เดินมาตบกูดิมึงพูดดิพูดดิ
เปิดเอาตายนะ
อุ้ย
โทษ
อุ้ย
พี่เขาเอาถึงตายนะ
ไอ้เหี้ยมึงตาย
มึงก็สวนดีสัตว์
มึงก็
อนิโมเมชั่นมันดิวะ
นายเทสมึงก็ก่อแตกโชว์ดิ
หัวแข็งที่กูสอนมึงไอ้เหี้ย
เด้งก่อแตกเด้งดิเด้งโชว์เลย
เธอ
มัด1-1อ่ะ
พี่แมทเนี่ยเขาอยู่แก๊งอะไรแล้วนะ
ถ้าแพ้กลับเขาโอเคเปล่า
เอาไอ้เทส
ไอ้เทสไอ้สัตว์มึงจะสู้ไม่ได้เลยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเหรอวะ
แล้วมึงเปิดไมค์ให้พวกกูได้ยินด้วยมีเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับอ่ะ
มึงไอ้เทสอันนี้มึงไมค์ auto ก่อนดิ
ตับด้วยเหรอ
มึงเปลี่ยนเป็นไมค์ auto ก่อน
O E
เปลี่ยนไมค์ auto อ่ะ
เขียนอย่างนี้ปะ
อยู่ด้วยกันแล้วเหรอยังมันยังไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ไมค์ auto แล้ว
แน่จริงมึงก็ตบกูดิ
แบด
ผมตามไอ้เทสอะไอ้เทสว่าไงผมว่างั้นนะ
ไอ้จริงมึงก็ตบกูดิ
ไม่ก็คือหมัดไหม1-1ถ้าแพ้กราบเขาโอเคเปล่า
อันนี้ไม่ถามว่า
ได้อยู่แล้ว
คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับคุณผู้หญิง
ชื่ออุ่นครับ
คุณอุ่นอันนี้หมัดที่ไหนครับถามก่อนว่าหมัดหน้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งคุยธุระอยู่
หรือยังไงครับหมัด
บอกว่ามึงบอกคนที่โทรมาที่บอกว่ากู
กลางถนนได้เลยค่ะ
อ๋อเทสปรับกลับกับน้องกลางถนนน้อง
ปรับกลับเหรอ
กลางถนนไม่ใช่ตรงนั้น
แล้วไม่เอาถึงตายอ่ะตรงนั้นอ่ะถ้าตรงนั้นเอาถึงตายคง
อันนี้เทสมึงเอากลางถนนเลยกูมึงสู้ได้เลยแค่ผู้หญิงเว้ย
เทสกูว่ามึงสู้ได้
คือเขาเห็นหน้ามึงเขาก็ใจสั่นแล้ว
ถ้ามึงชนะเขากลับมึงนะเว้ยฝัด
ถ้าเกิดเธอชนะเขากราบเธอแต่ถ้าเธอแพ้เธอกราบเขานะ
ไหว
เฮียมึงไม่ไหวมึงบอกพี่ต่อยเองมาไอ้สัตว์เมียมึงอ่ะ
ไอ้เกียร์เรื่องผมเมียเขา
เมี
ยผมจัดการเองได้
ไปดิกลางถนนเลยเพื่อนเราไป
นำเลย
ให้รู้เว้ยใครรุ่นใหญ่
ไปดิเฮ้ยเมื่อกี้ทำเหี้ยอะไรอ่ะอ๋อปั๊มเพนเหรอผมนึกว่ามัน
ปั๊มเพลงปั๊มเพลง
โอเคโอเคโอเค
จับตาดูไว้รุ่นใหญ่
เอาเลยเทสเอาเลยเทสมึงไหวน้อง
เปิดเลย
ไหว 1 2 3 4เฮียไม่หลุดเลย
เมืองน่วง
อะไร
น่วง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 
พี่ มันปั๊มมันเสมอมันเสมอ
คลาสสิกจัดคลาสสิกจัด
มึงไม่ก่อแตกเลย
ถูกไอ้สัตว์เอาดิสวยสวย
ไอ้เทสสวย
สวย
มึงใส่ให้หน้าเบี้ยวเลยเทส
สวยน้องอย่าให้เสียชื่อพี่สวยต่อยไม่เข้าไป
ไอ้เทสอย่าแผ่วไอ้เทส
นำอยู่นำอยู่นำอยู่
เทสต่อยเขาไปฉีดโบท็อกบอกเลยมึงไปฉีดโบท็อกมึงพูดดิไปฉีดโบท็อก
อุ้ยมีแท็บไปด้วยอ่ะเกียร์
เฮ้ยเฮียเอาดิไอ้เทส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 
เกียร์สอง
ไหวอยู่ไหวอยู่ไม่ต่อยกูไอ้เทส
สวยสวย
สวยสวยแล้ว
สวย
ไม่สวย
พี่เขาเป็นช่างเขามีเกาะ
เขามีเกาะคุณผู้หญิงโกงเหรอ
นี่ยังไม่กระเพกเลย
ใส่ไม่ใส่อ่ะ
อ้าว
โกงแม่โกงโกง
ไอ้เกียร์อย่างงี้เขาถือว่าเขาไม่ผิดถูกปะ
โกงไม่นับโกงไม่นับไม่นับไม่นับโกงไม่นับ
ไม่แต่ก็ต้องทำการทำตามกติกา
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
ไม่มียา
หาซื้อเองดิ
กราบกราบ
ครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้
รถอะไรนะพี่
ชุดสูตรไม่ได้ชุดสูตรไม่ได้
เบอร์จีวีหน่อย
ไม่เธอแพ้
ไม่มีครับพี่
นี่เอาที่หนูไป
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ให้เบอร์พี่คัน
แปลว่าพี่โจทำบ่อยใช่ไหมเนี่ย <laughs> นมัสการรับหลวงพี่
ไอเกลไอสัตว์ไอเกลดูท่าพี่ดิ
ด่ารู้กูไหมเนี่ย
เฮ้ยเปล่าครับพี่เกลเมื่อกี้ยังขำนะอยู่ร้องไห้เลยนะ
ก็พี่โจว่าหมูนี่
ไม่ได้ยินเสียงไอเกล
ปิดเปอร์พี่คุยมันแน่คุยโทรศัพท์กับหนุ่มไหนก็ไม่รู้
เวลาหนูร้องไห้หนูพี่โจมาว่าหนูด่า
ไอโจมึงว่าไหมอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วพี่เกียร์มาแล้วพี่
เฮ้ย
มียาปะล่ะเขาซื้อต่อ ยาปะ
ขายได้เหรอ
เท็ดพูดดิไม่มียาไม่มียาแต่มีเฮียอะไรบ้างเท็ดเอาดิเท็ด
ไปแอบเท็ดไปแอบด้านหลัง
จังหวะมาแล้วไม่มียาแต่มีเฮียอะไรปะ
ไม่มียาแต่มีอะไรปะ
มีคือเนี่ยมีน่ะ
เสียแข็งจัดไอ้เกียร์แต่เขาแท็บเป็นด้วยเขาแท็บเป็นเลยอะ
เท็ดแข่งสู้สิเท็ดแข่งสู้น้อง
เอาใหม่ไหมเมื่อกี้
ไอเท็ดมึงไม่ไหวมึงบอกพี่เดี๋ยวพี่ต่อยเอง
เรื่องผัวเมียหนูเคลียร์กันได้
นี่มึงเรียกเขาเป็นเมียแล้วเหรอ
อุ้ย
พี่คีบ
เขามึงเนี่ยเขาเป็นเมียเลยเหรอ
ครับ
โอ้
เอาไงดีอะ
เกียร์เขาว่ารูปสวยนะเว้ย
ใช่เหรอรับทำสติกเกอร์ไหมครับ ช่วงนี้หาคนทำอยู่อะ
ต้องช่วงอันนี้ค่ะวันที่10
ได้ครับแต่ขอแบบว่าอีก5 วันเองอะ
มีแบบ reference ให้ดูไหม
มีไหมผมอยากได้จริงจังจริงจังจริงจัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
10 ตัวบวกอะ
สติกเกอร์เหรอพี่
ฮะหมายถึงกะลิ
แมวไม่พี่แมว
อ๋อแมวใช่ครับ
ตอนแรกทะเลาะกัน
ได้พี่ได้พี่ชิปได้ยาวอ่ะจะวัดใหม่อ่ะ
วัดอะไรยาอะไรยาอะไร
เกาะก็ยังมีอยู่ไม่ต้องมาวัดวงวัดใหม่
โอ้ไม่เหลืออยู่แค่นี้แล้วเหลือนิดเดียวต่อยทีเดียวเกาะ
เอาอย่างนี้เทสมึงไม่ไหวพี่เอง
อ่ะ
เกียร์เรื่องผมเนี่ยไปยุ่งเกียร์
พี่แต่ถ้าพี่แพ้คือพี่กราบหนูแทนเทสนะ
อุ้ย
โอ้ยพี่เกียร์เอาเลยอันเนี้ยพี่เกียร์กันเลย
พี่ลูกอยู่พี่เกียร์
ถ้าหนูแพ้
ลูกอยู่
ทั้งพี่ทั้งไอเทสนะ
อ่ะได้ แต่ตอนนี้หนูไม่มียานะ
ติด
เทสมึงก็ให้ดิ
ไม่มียาก็ให้ก็ใส่เกาะไปใส่เกาะเต็ม
อ่ะเกาะเต็มเอา
ไม่
แต่เรื่องเขาก็ไม่เต็ม
ก่อนหนูต่อยเข้าเลือด
มึงเอาไปขายเขาข้างในไปไม่ต้องให้ใครเห็นไป
ไปมึงเร็ว
ชาติไหน
โจกูอยากใส่หมวกบ้าง
ใส่อยู่แล้วใส่
อะไร
ไปเปลี่ยนบ้างดิ
ปัดรอ
หมวกเด็ก130กว่ากูจำได้อันเนี้ย
ไม่ใส่หมวกนี้หมวก
เพราะว่าแต่ก่อนกูเคยใส่
หมวกมันกึ่ม
หมวกใบแรกจะเป็นสีเขียว
ถูกพี่
มันนอนอยู่
เป็นลายกัญชา
คนอื่นใส่แล้วไม่น่ารักนะแต่ถ้าเป็นผมอ่ะพี่ดูคิดเอา
ข้างในดีกว่า
อยู่แบบไกลไหม
เอ้าเกล
เลยดีกว่า
เนี่ยมวยโกงเลยมวยโกงเลย
ไหนโกงมึงวะ
ไหนวะ
โกงไหนวะไอ้เหี้ย
ใส่ก่อนทั้งคู่ดิใส่ก่อนทั้งคู่ดิ
โกงเนี่ยโกงเนี่ย
ใส่กรอบมาเลยแล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วนะ
แม่พาหมูมาไหน
ดูไงควาย
ไอ้รุ่นใหญ่รุ่นโต
เขาต่อยจากข้างล่างเขาต่อยจากข้างล่างต้องมาดูข้างบนไอ้นี่ไม่เคยดูมวยใต้ดินไงไอ้เกลเองยังเด็กน้อย
ใครต่อยกับใครอ่ะ
ต่อยกับแฟนในเทสนี่ไง เออเอาร้องเพลงเชียร์ดิร้องเพลงเชียร์ดิร้องเพลงเชียร์ดิ
หนูรู้ไหมตอนนั้นหนูต่อยกับม้าตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงอ่ะหนูก็ไม่ชนะป้าสักตาหนึ่ง
ปัดเอ็นเลยเหรอเพื่อน
ดู
ป้าอย่าให้เสีย
มันก็จับเลี้ยวตั้งติดโฟตอนจบ
ป้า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 สู้เขาป้า
ไปเลี้ยวขาไปมันมียศถา
สู้สู้ป้า
มาดิมาดิมาดิ
ไปนิดนึงนี่ได้ยินเสียงหมาว่าปับปับ
อุ้ยตีมากุติ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยตีมากุติ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเบา
เฮ้ยเบาเบาเอ้ยเอ้ยมาดิหมัดไว้จาดเป็นไงต่อยยันลมอ่ะ
นี่ไง
นี่ไง
หมัดแรกได้เสมอหมัดแรกได้เสมอมาสองได้ไหมได้ไหมยาวยาวกว่านี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง เฮ้ย
ป้าป้าป้า
เฮ้ยแถบด้วยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
แถบด้วยอ่ะนี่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 เวลา
ได้ยาวนำยาวนำขาดนำขาดนำขาด
อุ้ย
นี่เอา
เอ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย
เอากูต่อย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 แล้วมัดกูรัว
อุ้ย
ชาตินี่ว้าวว้าวว้าวเมาไอ้หนูพี่บอกให้เมากว่าเหล้าก็หมัดพี่นะหนูบอกให้พี่นำนะพี่นำ
อุ้ย
มาอย่างงี้พี่นำนะ
พี่นำนะเอ้ยกอแตกลูกเอ้ย
เมากว่าเหล้าก็หมัดพี่บอกเมาเมา
เหนื่อยเริ่มเหนื่อยละว่าน่าจะเริ่มเหนื่อยละใส่เกราะด้วยน่าจะนาน
เมาเมาหมัด
มาดิ
หมัดหรือเหล้าบอกแล้วหมัดหรือเหล้า
แล้วเท็ดเมียมึงกราบแล้วเท็ด
จบนะครับให้รู้
เชี่ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เท็ดถอดรองเท้าด้วยน้องหน้าแก่เดี๋ยวถ่ายรูปมาไม่สวยเท็ดถอดรองเท้าด้วยน้องหายละหายละหายละ
มึงเช็ดเท้ารอเลยไอ้เท็ด
ได้เลยพี่
ฮัลโหล
พี่เอาให้
แต่คืนนี้กูรู้สึกว่าถ้าเขากลับมันเคลียร์กันยาว
ไอ้เท็ดพี่เอาให้น้อง
เพื่อนเพื่อนดูตาป้า
อยู่กับป้าเหรอ
ค่ะ
ทีนึงนะคุณผู้หญิง
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ขอตรงๆหน่อยฮะขอตรงๆ
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลยค่อยให้กลับกูหรือกลับกูก่อนนะ
ไอ้เกียร์อย่าให้เขากลับแฟนเขาดิเกียร์
บอกดีว่าหนูจะไม่ดื้อแล้วพูดสิ
ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนอยู่ใน
อ๋อนานๆทีเพื่อนจะเจอม้าก็ขอดูตาม้าหน่อย
เสียงยังแข็งอยู่เสียงยังแข็งอยู่เสียงยัง
ขอหวานได้ไหม
ครั้งนี้เธอไม่ได้ต่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดอปะ
เท็ด
บอกสิไม่ก็หนูพูดแล้วไงหนูก็เออเนี่ย
หนูอันนี้หนูถือว่าหนูไหว้เพราะพี่ไง
เนี่ยหนูก็พูดว่าหนูจะไม่ดื้อแล้วค่ะแบบขอหวานหวานทีนึงหวานหวานเลย
หนูจะไม่ดื้อละค่ะ
เท็ดโชคดีไหมพวกพี่ไปละ
แล้วเจอกันน้อง
เออโชคดี
ไป
ที่เหลือก็เชียร์
เท็ดพี่พูดแค่นี้นะว่าเท็ดโชคดีนะเท็ดกูไม่เกี่ยวนะเท็ด
ไปไหนอะเฮ้ยไปดูดิไปไหนอะเฮ้ยอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
อุ่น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 พี่ไม่เกี่ยวนะอุ่นพี่ไม่ได้สั่งเสียมมันนะ
โอ้ย
มึงอะตัวดีเลยโจ
ตายกูตาย
ไอ้เกี่ยว
อ้าว
แอบไว้อะ